ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกอย่างละเอียด และวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Kia Sportage ปี 2026 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้โดดเด่นทันสมัย พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาเพื่อมอบความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความคุ้มค่าให้กับผู้ใช้งานอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Kia Sportage 2026 มาพร้อมกับหน้าตาที่ดุดันและโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าใหม่ดีไซน์สปอร์ตไฟหน้า LED ดีไซน์บางเฉียบเชื่อมต่อกับซุ้มล้อให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น เส้นสายตัวรถคมชัดและโค้งเว้าอย่างมีศิลปะ เพิ่มความลู่ลมช่วยประหยัดน้ำมัน ด้านท้ายรถออกแบบให้ดูสปอร์ตด้วยไฟท้าย LED แบบเส้นเชื่อมและกันชนดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ภายในห้องโดยสาร Kia Sportage 2026 ได้รับการปรับปรุงให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น หน้าจอคู่แบบดิจิทัลประกอบด้วยหน้าจอแสดงผลมาตรวัดและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ที่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay วัสดุภายในใช้แบบนุ่มคุณภาพสูง พร้อมแสงไฟ Ambient Light ปรับได้ตามความต้องการเบาะนั่งกว้างขวางรองรับการเดินทางไกลได้สบายพร้อมฟังก์ชันปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น เพิ่มความหรูหราด้วยหลังคาพาโนรามาและระบบปรับอากาศอัตโนมัติหลายโซน ในด้านสมรรถนะ Kia Sportage 2026 มีขุมพลังให้เลือกหลากหลายรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 187 แรงม้าขับเคลื่อนลื่นไหลและประหยัดน้ำมัน สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดมากขึ้น มีรุ่นไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดให้เลือก รุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ 1.6 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมถึง 226 แรงม้า ส่วนรุ่นปลั๊กอินไฮบริดจะให้ระยะทางขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนไกลขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองทั้งหมดมาพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าหรือจะเลือกแบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็ได้ ด้านการควบคุม Kia Sportage 2026 ให้ความรู้สึกขับขี่ที่มั่นใจด้วยระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำและตอบสนองดีเยี่ยม มีโหมดการขับขี่ให้เลือกตามความต้องการและสภาพถนน ด้านความปลอดภัยเกียร์ไม่เคยทำให้ผิดหวังรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงมากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบเตือนรถตัดหลัง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน อีกทั้งยังมีฟังก์ชัน Highway Driving Assist ที่ช่วยควบคุมรถในความเร็วคงที่และอยู่ในเลนบนทางด่วนอย่างปลอดภัย ตัวถังแข็งแรงมาพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน ฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยีก็จัดเต็มเช่นแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพอร์ต USB-C ครบทุกแถวเครื่องเสียงระดับพรีเมียม และระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA หน้าจออินโฟเทนเมนต์ตอบสนองไวใช้งานง่ายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและฟีเจอร์ควบคุมผ่านแอปบนมือถือ ช่วยให้เจ้าของรถสามารถสตาร์ทรถหรือปรับอุณหภูมิผ่านสมาร์ทโฟนได้สะดวก พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง เบาะหลังพับได้แบบเศษ 60 ส่วน 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ขนของเมื่อจำเป็น อีกทั้งยังมีประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรี ช่วยให้ใช้งานสะดวกเวลาถือของอยู่ Kia Sportage 2026 มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและความต้องการ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่คุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมเบาะหนัง แอร์เบาะนั่งระบบเสียงคุณภาพ สูงล้อขนาดใหญ่ และระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงอื่นๆ เกียยังมีแพ็กเกจตกแต่งพิเศษและอุปกรณ์เสริมให้เลือกเพิ่มเติมอีกด้วย สิ่งที่ทำให้ Kia Sportage แตกต่างจากคู่แข่งคือความคุ้มค่า ได้ฟีเจอร์ครบในราคาที่เข้าถึงได้ พร้อมการรับประกันที่ยอดเยี่ยม ทำให้เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัว คนทำงานหรือใครก็ตามที่มองหารถ SUV ที่ครบเครื่องใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยสรุป Kia Sportage ปี 2026 คือ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มีดีไซน์สวยทันสมัย ขับขี่ดีปลอดภัยพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์สมรรถนะหรือความสะดวกสบายเกียก็จัดให้ครบทุกด้าน ขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของ Kia Sportage ปี 2026 ทางช่อง New Car Review หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ